ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
การทำโด้ไหมไม่ครับไม่มีตังค์อยู่แล้ว อยากทำต่อให้อยากทำก็ไม่มีตังค์ทำอยู่แล้วครับ เอ้ยวันได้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  เวอร์กิลวันได้นี่เต้นยับเต้นยับเต้นยับวันใดเต้นยับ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  เต้นยับวันใดเต้นยับวันใดยิ้มน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย วันใด เวอร์กิลวันได วิตัวละ200,000หรือแพงแฮะนึกว่าประมาณแสนนิดๆวันไดแพงกว่าคูลีอีกเหรอ ไม่เลวนะ แอดปิลิครับ ไม่เลวนะเอาแอดปิหรือว่าเอาลาฟอนครับแอดปินะ ขายได้ว่ะ ขายได้ครับ ไม่มีขายอะ25,000โคตรน่าขายเลยนะ 25,000โคตรน่าขายเลยนะอีกใบหนึ่งครับ ซอน สัตว์แม่งก็ต้องอิเนียสต้าแหละช้อยเนี้ย ขายได้นะใบนี้ขายได้ปะ เอ้าไอ้เหี้ยแอดปีขายได้อิเนียสต้าขายไม่ได้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยอาทวี อาทวี come on อาทวี ซัวเรสว่ะเอ้ยโอเค เฮ้ยโอเคโอเคโอเคหลุยซัวครับหลุยซัว โอเคโอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเฮ้ยเจ๋งเจ๋งยอดเยี่ยมหลุยซัวหลุยซัว หลุยซัวหลุยซัวโอเค แจบอยู่ไส้ไทยไส้ในโจนาธานเดวิดหลุยซัวครับหลุยซัวไอ้เหี้ยหลุยซัวนี่คือราคาน่าจะอันดับ2เลยนะลองจากซอนหรือเปล่าไม่แน่ใจไอ้เหี้ย ซัวครับหลุยซัวครับ แจ่มจัดแจ่มจัด แต่ไส้ในเป็นซอนไม่ได้แล้วซอนมัน90อุ้ยได้ตาลิสกาครับหลุยซัวครับหลุยซัว40,000ครับโอเคถือว่าเจ๋งแล้วเพราะหลุยซัวแม่งแพงอันดับ2ละ โดดไปกว่านี้ก็คือซอนเลยไม่มีละ <laughs> อาทุย เออ อาทุยอาทุย ฝรั่งเศส CM โอ้โหไอ้เหี้ย30,000ไอ้30,000แม่งแพ็ค30,000จริงๆว่ะ เอ๊ะ แม่งแพ็ค30,000จริงนะเว้ยมึงเอาแพ็คแสนมาให้กู2ซองได้ไหม เปลี่ยนได้บอกว่าขอ EA เปลี่ยนเป็นแพ็คแสน2ซองได้ไหม แพ็ค FUT Champ PS ได้ครับแชร์กอราแพ็คมาเลยคุณธีรพงศ์ อุ้ย One to Watch ว่ะอิตาลีโลคาเตลี โลคาเตลีไอ้ซ่า ไส้ใน ไส้ในโดอ้วน ไส้ในเชดนี่ดื่มน้ำครับผม แพ็ค30,000แพ็ค30,000ผมขอ40,000ผมดีใจละ40,000 50,000กูดีใจละ อังกฤษเฮ้ยโฟเดน ฟิลโฟเดนครับผม80,000สวยงาม ฟิลโฟเดนครับฟิลโฟเดนครับ 80,000ครับฟิลโฟเดน สวย โฟเดนแอดปีโอ้โหนี่ high rate หมดเลยว่ะ83 85 86ครับ โอ้โห แจ่มจัดชัดจริงไนจีเรียอัลเบเนียโปรตุกีสไอ้เหี้ย โฟเดนแอสปีเนต้าครับ เฮ้ยเบอร์28ใครวะแอสปีกวยต้า แอสปีกวยต้าเอาเสื้อเข้าในกางเกงไอ้ซ่า ข้างในขอโจนาธานเดวิดหน่อย โจนาธานเดวิด โจนาธานเดวิด ตัด การ์ดแดงมันบั๊กครับ แดงซื้อขายมันบั๊ก walkout เบลเยียม ไอสัตว์เอ้ยคาสตีล คาสตีล คาสตีล ไป คอปเลิฟ EA เลยจัดซอนให้ครับผม คอปเลิฟ EA เอ็มโบโลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แมตช์ล่าสุดเพิ่งแพ้มาด้วยดุม มา สเปน CM ปาเลโคเทียโก ทำทีมลาลิก้าผมไม่แนะนำครับ ทำเซอาบุนเดส มา เบลเยียม GK ไอสัตว์คาสตีลเหี้ย ขอสักคุณตัวยังไม่ได้เลยสัตว์สตีล ฟอร์มหนึ่ง ขอเจน สัตว์ walk out เยอรมัน CAM ฮุมเมลไอสัตว์เอ้ยมุลเลอร์ เดอะปายเดอะปอลซื้อตอนไหนซื้อวันอาทิตย์ก็ได้ครับ วันอาทิตย์วันจันทร์ มาเลสซันโชมาเรสกับ โฟเดนปีกขวาโหดกว่าแรชไหมผมว่าแรชโหดกว่าครับ ได้มิลิเตามาตัวมีราคาอยู่มิลิเตา ซอน เกาหลี เกาหลีหลีเกา เยอรมนี GK แฟบผืออา แฟบผือ แฟบผือ จันจูหมา ขอวันทูวัตแล้วก็เป็นธงอาเจน icon ก็ได้นะ มาเอ้ยคาเซโลครับผมชูอาคาเซโลโอเค ชูอาครับชูอาคาเซโลครับ อากับดันจูมา และเพเยอร์ เอาแสงสีขาวเลยดีกว่าวะจริงๆครับ เอ้ย กอดอกอย่างเท่ เออร์ลิงบลาวต์อาลัน เออร์ลิงบลาวต์อาลันใส่เสื้อบาเยิร์นคือเหี้ยอะไรวะ <laughs> อนาคตเหรอแม่งใส่เสื้อบาเยิร์นครับนี่เออร์ลิงบลาวต์อาลันนี่ เออร์ลิง นี่เออร์ลิง นี่สายตามีเลสในครับมีเลสในครับ สายตามีเลสในนี่ ว่าใช่ใช่ ใช่เออร์ลิงบลาวอาลัน โอ้โหข้างในมีอาโนซ้ำอันเทด วันทูวอช ฮอลแลนด์สิอุ้ยเดปายก็ยังดีนะครับ เดปายโอเค ก็ยังดีนะเมมฟิสเดปายครับ เมมฟิสเดปายครับ โอเคโอเค เมมฟิสเดปายครับ เมมฟิสเดปาย one to watch ครับบาซ่าจะชนะ5นัดจาก10ได้ปะ ไปปะบาซ่า บ้าแล้วไอ้เหี้ยตัวละ800,000ตลกไอ้สัตว์ วิมันแพงนะเนี่ยมันตัวละ200,000นะครับ แพงนะเนี่ยตัวละตั้ง200,000นะตอนนี้ครับ Small Prime Go เฮ้ย จ่าดอนซันโชว่ะ Small Prime Go จ่าดอนซันโชว่ะ มิลิโต้เก่งป่ะใช้ได้ครับมิ เอ้ยกากมิลิโต้ อุ้ย2วอล์กไอ้ มา walk out ครับอาเจน ST อาเกโลไอศาสตร์อาเจนไม่ RW เกโรครับร้อยกับกีดมันใครดีกว่ากีดมันครับผม โอเคโอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ได้85 87แล้วก็อิเนสตาตัวหนึ่งครับ ขอซอนสักตัว ต้องมาแล้ว เอาแอสปิริหรือตาลิสกาครับแอสปรินะโอเคแอสปริ โฟเดนก็ยังดีไอสัตว์ขอโฟเดนก็ยังดี กูขอโฟเดนก็ยังดี เออไอสัตว์ <laughs> ดันจูหมาไปแล้วกันมึง สมก็เป็นการ์ดแดงจริงๆนี่คงเส้นคงวาสัสๆโฟเดนก็ยังดีไอ้คุยไป โฟเดนก็ยังดี เออแอดปีมาหมดครับ เออ สัตว์เออ30,000นี่30,000นี่30,000เออ ไอสัตว์เชดนี่ดื่มน้ำไอ้เหี้ย <laughs> เชดนี่ดื่มน้ำดื่มน้ำ เชดนี่ดื่มน้ำไอสัตว์ โอเค one to watch สองอู้อาเกโลไปโอ้โอเคโอเค ไอ้เหี้ยสาม walk ครับสาม walk แล้วก็สอง one to watch ได้โอเคโอเค โอเคมีตัวแจ็คพอตไหมไม่มีนะโอเค แต่ก็คุ้มอยู่3 walk แล้วก็2 one to watch ครับ เปิดแพ็คไหนคุ้มสุดตอนนี้ก็ promo แหละครับ ลองใช้ contain เห็นกว่าใช้ช่วยโอ้ย contain สำคัญครับ อุ้ย icon ฝรั่งเศส CAM ไอ้เหี้ย zidane zidane ไม่โดน the fuck man ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย zidane zidane ไม่โดน the fuck man ไอ้เหี้ย zidane เลยอะ zidane ไม่เลยอะไอ้เหี้ย What the fuck man เหี้ย What the fuck เฮีย ดวงดีจังวะ เฮียดวงดีจังวะ ไอ้สัส ขอบคุณ45ดวงครับดวงดีจังครับเฮีย ดวงดีจังวะ เฮียดวงดีจังวะไอ้สัส ดวงดีจังวะ ดวงดีจังวะไอ้เหี้ย โอ้ What the fuck ซีดาดิน zidane ขายได้ด้วยครับเทแพ็กเกจ ของน้องโมครับไอดีน้องโม โอ้ยเฮีย โคตรแพงไอ้สัส มึงได้ตัวท็อปเลยนะ ไอ้เหี้ยเว้ย ทำมาคีเลต84ยังไม่ได้เลย <laughs> ด่าฟักแมนครับ ซีดานินซีดาเน่ครับไอ้เหี้ย โคตร ดวงดีจริงไอ้เหี้ยแล้วแม่งได้zidane แล้วตัวมิดด้วยอ่ะ ดวงดีไปไหนวะ เมื่อไหร่กูจะมีบุญแบบนี้บ้างวะ <laughs> กูอิจฉานะเนี่ยเอาพูดจริง กูอิจฉานะเนี่ย <laughs> เอากูพูดจริงเลยเหี้ย กูไม่ตอแหลเลยเอากูอิจฉาไอ้สัส <laughs> quick sell แม่ง <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไม่ได้เหี้ยอะไรแล้วครับ โอเคอิเนสตาโอเค โอ้ยขอบคุณ18ดวงครับ100ทองได้เจอหลาดคุ้มไหมพี่กอเปสนะน่าจะคุ้มนะ อาติ ห่วยการ์ดแดงแม่งคือการ์ดแดงไงสัตว์ โปรแต่มันใช้ได้อยู่ป่ะพี่ได้อยู่ครับ เอาโตนาลี่หรือแอดปีครับแอสปีรอย่อยจัดไป เดี๋ยวแม่งก็ได้แอดปีอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยโจนาธานเดวิดก็โอเคนะ โจนาธานเดวิดมันก็พอใช้ได้นะครับ skill move 3 weak foot 5โอเคโจนาธานเดวิดไป 20,000 กว่าตัวนี้ ทันเดวิด ฝรั่งเศส CM ไอสัตว์เอ้ย ทูชิเมนี่ <laughs> ถ้าชัวฮาเมนี่ไอ้ ซอง 30,000 ที่แท้ทรูไอ้สัตว์ ทูชิเมนี่ ไปขอสีขาวหน่อย สีขาวแบบเมื่อกี้หน่อยเร็ว Come on เดยองก็ยังดีไอ้สัตว์ก็ยังดีเดยองก็ 80,000 วะ ไอ้เหี้ยก็ยังดีก็ยังดี โอเค โอเคก็ยังดีก็ยังดีไม่ว่ากันไม่ว่ากันก็ยัง 80,000 ไอ้สัตว์ แฟรงกี้เดยอง เดยองก็ยัง 80,000 ไอ้สัตว์ โอเค โอเค
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม